สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารวัตรเดี่ยว ช่องที่จะพาคุณไปแกะรอยคดีดังและเหตุการณ์สะเทือนขวัญ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความหวังของคนไทยครับ นั่นคือเรื่องของตัวเลข แต่จะเป็นยังไงถ้าตัวเลขเหล่านั้นถูกกำหนดไว้แล้วเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม ก่อนจะไปเริ่มคดีในวันนี้รบกวนกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางงวดเลขที่ออกมันช่างบังเอิญเหลือเกิน หรือทำไมบางคนถึงถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยผิดปกติ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ชื่อสมมุติว่าคุณวิทย์ เขาเป็นคนวงในที่บังเอิญไปรู้ความลับของกลโกงระดับชาติ ที่มีการล็อกเลขเพื่อฟอกเงินสีเทาให้กลายเป็นเงินสะอาด แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือความลับนี้มีราคาสูงลิ่วและต้องจ่ายด้วยลมหายใจ ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมแต่งขึ้นใหม่จากเค้าโครงเรื่องจริงและข่าวลือในแวดวงนักเสี่ยงโชค ชื่อและสถานที่ทั้งหมดเป็นนามสมมุติเพื่อความปลอดภัย และเพื่อให้เราได้ถอดบทเรียนกันอย่างเต็มที่ครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่สถานที่ราชการแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคกลางครับ คุณวิทย์เป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคที่มีหน้าที่ดูแลรักษาอุปกรณ์ในการออกรางวัล เขาเป็นคนซื่อสัตย์ทำงานเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร หน้าที่ของเขาคือการตรวจสอบว่าลูกบอลหมายเลขและตู้หมุนวงล้อต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดก่อนวันหวยออก จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ก่อนวันออกรางวัลเพียง2 วัน คุณวิทย์สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่ตู้หมุนหลักหน่วย ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม สัญชาตญาณของคนเรามันแม่นยำเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลในที่ทำงาน หรือเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น ผมแนะนำว่าให้ตั้งสติก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโวยวาย เพราะบางทีการรู้มากเกินไปในที่ที่อันตราย อาจจะนำภัยมาสู่ตัวเราได้โดยไม่รู้ตัว คุณวิทย์พบว่าตลับลูกบอลหมายเลขชุดหนึ่งมีน้ำหนักที่เบาผิดปกติเมื่อเทียบกับลูกอื่น เหมือนกับว่ามีการดัดแปลงวัสดุข้างในเพื่อให้ลมเป่าแล้วลอยตัวได้ง่ายกว่าลูกอื่นๆ มือของเขาสั่นเทาครับ เพราะเขาทำงานที่นี่มา10 ปี ไม่เคยเจอการทุจริตแบบซึ่งหน้าขนาดนี้ เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน แต่ทว่าประตูห้องก็เปิดผวะเข้ามา เห็นไหมครับ ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้การใช้โทรศัพท์มือถืออาจจะเป็นดาบสองคม จริงอยู่ที่หลักฐานสำคัญ แต่ความปลอดภัยของชีวิตต้องมาก่อน ถ้าเป็นผมนะ ในจังหวะนั้นผมจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปก่อน แล้วค่อยหาทางแจ้งเบาะแสทีหลังแบบเงียบๆครับ คนที่เดินเข้ามาคือหัวหน้าแผนก ซึ่งปกติไม่เคยลงมาดูงานเอง เขาเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูเยือกเย็น แล้ววางซองเอกสารสีน้ำตาลหนาๆลงบนโต๊ะข้างๆคุณวิทย์ ผมรู้นะว่าคุณวิทย์เป็นคนฉลาดและรักครอบครัว ในซองนี้มีเงินสด 2 ล้านบาท ถือว่าเป็นโบนัสล่วงหน้า แลกกับการที่คุณจะลืมสิ่งที่เห็นเมื่อกี้ไปซะ คุณวิทย์ยืนนิ่ง เหงื่อแตกพลั่ก ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจหนึ่งก็นึกถึงหนี้สินที่บ้าน แต่ยังไม่ทันที่คุณวิทย์จะให้คำตอบ เสียงโทรศัพท์ของหัวหน้าแผนกก็ดังขึ้น หัวหน้ารับสายสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด แล้วพูดสั้นๆว่า จัดการไอ้จ่อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ดี อุบัติเหตุรถคว่ำนะ อย่าให้มีรอยพิรุธ คุณวิทย์ได้ยินชื่อไอ้จ่อยถึงกับเข่าอ่อน เพราะนั่นคือเพื่อนสนิทของเขาอีกคนในแผนกที่เพิ่งมาบ่นให้ฟังเมื่อวานว่าเจออะไรแปลกๆ สรุปคือจ่อยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ แต่ถูกเก็บเพราะรู้ความลับ น่ากลัวนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเชือดไก่ให้ลิงดู ขบวนการพวกนี้เขาไม่สนใจชีวิตคนหรอกครับ เขาห่วงแค่ผลประโยชน์ บทเรียนตรงนี้คือ ถ้าเราหลวมตัวเข้าไปรู้ความลับของคนพวกนี้แล้ว ทางออกมันแคบมากครับ คุณวิทย์รู้ทันทีว่าตอนนี้ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย ถ้าเขาปฏิเสธเงินซองนี้ เขาอาจจะเป็นรายต่อไปเหมือนไอ้จ่อย เขาจึงจำใจรับซองเงินนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทา แล้วรับปากว่าจะเงียบ หัวหน้ายิ้มพอใจแล้วเดินจากไป ทิ้งให้คุณวิทย์ยืนอยู่กับเงินสกปรกและความกลัวสุดขีด แต่คุณวิทย์หารู้ไม่ว่าการรับเงินนั้นไม่ใช่ทางรอด แต่มันคือการเซ็นสัญญามรณะให้กับตัวเอง หลังจากวันที่คุณวิทย์จำใจรับเงินปิดปากมา ชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ แม้หนี้สินที่บ้านจะถูกเคลียร์จนหมด แต่ความหวาดระแวงกลับเข้ามาแทนที่ ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านห้องอุปกรณ์ หรือเห็นหน้าหัวหน้าแผนก เขาจะรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอยู่ที่อก แต่ด้วยความที่เป็นช่างเทคนิคขี้สงสัยโดยธรรมชาติ คุณวิทย์เริ่มแอบสังเกตพฤติกรรมของหัวหน้า และกลุ่มคนที่เข้ามาติดต่ออย่างเงียบๆ น้องๆจำไว้นะครับ เงินที่ได้มาโดยไม่สุจริต มันคือเงินร้อน มันอาจจะซื้อความสะดวกสบายได้ แต่มันซื้อความสบายใจไม่ได้หรอกครับ คนทำผิดมักจะมีพิรุธเสมอ ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นรอยร้าวที่พวกเขาพยายามซ่อนไว้ คุณวิทย์เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่า การล็อกเลขนี้ไม่ได้ทำเพื่อหวังเงินรางวัลที่หนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มันคือกระบวนการฟอกเงินของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ โดยมีเสี่ยมอเป็นตัวการ วิธีการคือเสี่ยมอจะกว้านซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1 จากชาวบ้านในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง เช่น ใบละ 7-8 ล้านบาท เพื่อเอาสลากเหล่านั้นไปขึ้นเงิน แล้วเปลี่ยนเงินสีเทาจากเว็บพนัน ให้กลายเป็นเงินสะอาดที่มีที่มาที่ไปจากกองสลาก แต่ในบางงวดที่หาซื้อไม่ได้ หรือต้องการฟอกเงินก้อนโตจริง ๆ พวกเขาก็จะใช้ทางลัดคือการสั่งล็อกเลขมันซะเลย โดยใช้เจ้าหน้าที่ภายในอย่างหัวหน้าของคุณวิทย์เป็นคนจัดการอุปกรณ์ ตรงนี้แหละครับคือจุดตายของระบบ อาชญากรยุคใหม่เขาไม่ได้ปล้นธนาคารแล้วครับ เขาใช้ช่องว่างของกฎหมายและระบบราชการนี่แหละเป็นเครื่องมือ การฟอกเงินด้วยลอตเตอรี่เป็นเทคนิคคลาสสิกที่ตรวจสอบยากมาก ถ้าไม่มีคนวงในออกมาแฉ วันหนึ่ง คุณวิทย์แอบได้ยินบทสนทนาในห้องทำงานหัวหน้า เป็นเสียงของหัวหน้าคุยโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงเครียดจัด งวดหน้าเสี่ยขอเลขตองเหรอ มันจะโจ่งแจ้งไปไหมครับท่าน ครับครับ ผมจะพยายามปรับลูกบอลให้ แต่ถ้ามันพลาดขึ้นมาผมไม่รับประกันนะ คุณวิทย์ที่แอบฟังอยู่หน้าห้องถึงกับขนลุกซู่ เลขตอง ถ้าล็อกขนาดนั้นประชาชนต้องสงสัยแน่ๆ และถ้าเรื่องแดงขึ้นมาแพะรับบาปคนแรกก็คงหนีไม่พ้นช่างเทคนิคอย่างเขาแน่นอน ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความกล้า คุณวิทย์รู้ตัวแล้วว่า ถ้าเขายังอยู่เฉยๆ รอวันที่เรื่องแดง เขาอาจจะถูกตัดตอน หรือถูกโยนความผิดให้ทั้งหมด เขาต้องหากรมธรรม์ประกันชีวิตให้ตัวเอง นั่นคือหลักฐาน คืนนั้นคุณวิทย์ตัดสินใจทำเรื่องเสี่ยงตายที่สุดในชีวิต เขาแอบย้อนกลับมาที่สำนักงานตอนดึก โดยอ้างกับรปภว่าลืมกุญแจรถไว้ในห้องช่าง ฟังผมนะครับ การเข้าพื้นที่หวงห้ามยามวิกาลเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก ถ้าเป็นในหนังพระเอกอาจจะรอดมาได้เท่ๆ แต่ในชีวิตจริง กล้องวงจรปิดมีอยู่ทุกมุมครับ การกระทำแบบนี้ถ้าไม่วางแผนให้รอบคอบจริง ๆ คือการเดินเข้ากรงขังด้วยตัวเองเลยนะ เมื่อเข้าไปในห้องอุปกรณ์ได้ คุณวิทย์รีบตรงไปที่ตู้เก็บอุปกรณ์ล็อกเลขชุดพิเศษที่หัวหน้าซ่อนไว้ เขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโออย่างละเอียด ทั้งลักษณะการถ่วงน้ำหนักลูกบอล สารเคมีที่ใช้ทาเคลือบผิว และเอกสารโพยตัวเลขที่ซ่อนอยู่ใต้ลิ้นชัก ทุกอย่างถูกบันทึกลงในโทรศัพท์มือถือของเขา มือของเขาสั่นจนเกือบทำโทรศัพท์ร่วง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอกออกมา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นที่หน้าประตู ตึก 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 แสงไฟฉายสาดลอดช่องประตูเข้ามา รปภ.เดินมาตรวจตราตามรอบปกติ คุณวิทย์ต้องรีบมุดลงไปซ่อนใต้โต๊ะทำงาน กลั้นหายใจจนหน้าเขียว แสงไฟฉายกวาดไปมาทั่วห้อง เฉียดเท้าเขาไปนิดเดียว ก่อนที่รปภ.จะปิดประตูแล้วเดินจากไป นาทีชีวิตเลยครับแบบนี้ ในสถานการณ์คับขัน สติคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลายคนพลาดเพราะตกใจจนทำของหล่น หรือส่งเสียงดังออกมา โชคดีที่คุณวิทย์ยังคุมสติได้ แต่หารู้ไหมว่า แม้รปภ.จะไม่เห็น แต่ระบบคีย์การ์ดที่เขาใช้เปิดประตูเข้ามา มันได้บันทึกเวลาและชื่อของเขาไว้ในระบบเรียบร้อยแล้ว คุณวิทย์ได้หลักฐานครบถ้วน เขารีบออกจากตึกพร้อมกับความหวังว่าจะใช้สิ่งนี้ต่อรอง หรือส่งให้สื่อมวลชนถ้าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาประเมินอิทธิพลมืดต่ำเกินไป ทันทีที่เขากลับถึงบ้าน โทรศัพท์ของเขาก็ได้รับข้อความปริศนา เป็นรูปถ่ายของลูกสาวเขาที่โรงเรียนเมื่อตอนเย็น พร้อมข้อความสั้นๆว่า ลูกสาวน่ารักดีนะ เลิกงานดึกๆ ระวังขับรถหลับในล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น บรรยากาศในที่ทำงานเงียบสงัดจนผิดปกติ ทันทีที่คุณวิทย์ก้าวเท้าเข้ามา สายตาของเพื่อนร่วมงานมองมาที่เขาด้วยความแปลกใจ หัวหน้าแผนกเดินตรงดิ่งเข้ามาหา พร้อมกับชายชุดดำแปลกหน้าสองคนที่ยืนประกบอยู่ด้านหลัง คุณวิทย์ เชิญที่ห้องผมหน่อย มีเรื่องต้องคุยกันเกี่ยวกับระบบคีย์การ์ดเมื่อคืน นี่คือสัญญาณอันตรายระดับสีแดงครับ ถ้าเจอสถานการณ์ที่มีคนแปลกหน้ามาประกบแบบนี้ สัญชาตญาณบอกให้หนี ต้องหนีทันทีครับ อย่าคิดว่าจะเข้าไปเจรจาได้ เพราะห้องปิดตายแบบนั้นคือห้องเชือดดีๆ นี่เอง คุณวิทย์รู้ทันทีว่าความแตกแล้ว เขาไม่รอให้หัวหน้าพูดจบ เขาตัดสินใจทิ้งกระเป๋าทำงาน แล้ววิ่งสุดชีวิตไปที่บันไดหนีไฟ เสียงตะโกนโวยวายดังไล่หลังมา จับมันไว้ อย่าให้มันหนีไปได้ ชายชุดดำวิ่งไล่กวดมาติดๆ คุณวิทย์วิ่งลงบันไดหนีไฟ5ชั้นรวดแบบไม่คิดชีวิต ขาแทบจะพันกัน แต่ภาพลูกสาวในโทรศัพท์เมื่อคืนทำให้เขามีแรงฮึดสู้ เมื่อลงมาถึงลานจอดรถ เขาพุ่งเข้ารถกระบะคู่ใจ สตาร์ทเครื่อง แล้วเหยียบคันเร่งพุ่งชนไม้กั้นทางออกดังโครม กระจกมองหลังสะท้อนภาพรถเก๋งสีดำ2คันขับไล่ตามออกมาติดๆ การไล่ล่าบนถนนจริงเริ่มขึ้นแล้ว คุณวิทย์พยายามขับซิกแซกเข้าซอยแคบเพื่อสลัดการติดตาม แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะชำนาญเส้นทางมากกว่า พวกมันบีบพื้นที่ไล่ต้อนเขาให้จนมุม การขับรถหนีการไล่ล่าเป็นเรื่องอันตรายมากครับ ทั้งต่อตัวเองและเพื่อนร่วมทาง แต่ในนาทีนั้นคุณวิทย์ไม่มีทางเลือก สิ่งที่เขาทำถูกคือพยายามขับเข้าหาที่ชุมชน หรือที่มีคนพลุกพล่านครับ อย่าขับไปทางเปลี่ยวเด็ดขาด เพราะนั่นคือทางตาย ในที่สุดคุณวิทย์ตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไปในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เขาทิ้งรถแล้ววิ่งปะปนไปกับฝูงคนทำให้กลุ่มชายชุดดำที่ตามมาคลาดกัน คุณวิทย์ยืนหอบอยู่หน้าตู้ ATM เขาหยิบโทรศัพท์มือถือที่บันทึกหลักฐานไว้ออกมา แต่แล้วเขาก็ต้องช็อกสุดขีดเมื่อเห็นประกาศข่าวด่วนบนจอมือถือ ตำรวจออกหมายจับนายวิทย์เจ้าหน้าที่กองสลากยักยอกทรัพย์และขโมยข้อมูลราชการ ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องหา ในขณะที่คนร้ายตัวจริงกลายเป็นผู้เสียหาย คุณวิทย์จะทำยังไงต่อ จะหันหน้าไปพึ่งใครในเมื่อกฎหมายกำลังไล่ล่าเขาเสียเอง หลังจากเห็นข่าวประกาศจับตัวเอง คุณวิทย์รู้ตัวทันทีว่าโทรศัพท์มือถือที่ถืออยู่ คือเครื่องติดตามตัว ชั้นดี เขาตัดสินใจถอดซิมการ์ดหักทิ้งลงท่อระบายน้ำแล้วเดินเท้าลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยเพื่อหลบกล้องวงจรปิด เป้าหมายของเขาไม่ใช่สถานีตำรวจ แต่เป็นคอนโดเก่าๆย่านชานเมือง ซึ่งเป็นที่พักของพี่จอช นักข่าวสายอาชญากรรมรุ่นเก่า ที่เคยทำข่าวเปิดโปงบ่อนพนันจนดังเป็นพลุแตกเมื่อปีก่อน หยุดคิดตามผมแป๊บหนึ่งนะครับ ในเวลาที่เราจนตรอก คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเพื่อนหรือญาติสนิทใช่ไหมครับ แต่ในคดีที่มีอิทธิพลมืดเข้ามาเกี่ยวข้อง คนใกล้ตัวนี่แหละครับ คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะคนร้ายมักจะไปดักรอหรือข่มขู่คนเหล่านั้นไว้ก่อนแล้ว การเลือกไปหาคนที่มีศัตรูร่วมกันอย่างนักข่าวสายแฉ จึงเป็นทางเลือกที่เสี่ยงแต่น่าสนใจครับ คุณวิทย์เคาะประตูห้องพี่จอชด้วยรหัสลับที่เคยรู้กัน ประตูแง้มออก พี่จอชทำหน้าตื่นตระหนก รีบดึงตัวคุณวิทย์เข้ามาในห้องแล้วล็อกกลอนแน่นหนา ไอ้วิทย์เอ็งบ้าไปแล้วเหรอ ตำรวจทั้งโรงพักกำลังตามหาตัวเอ็ง ข่าวออกว่าเอ็งขโมยเงินหลวงไป10 ล้าน คุณวิทย์ทรุดตัวลงนั่งหายใจหอบ แล้วยื่นโทรศัพท์ที่ไม่มีซิมแล้วให้ดูคลิปหลักฐาน พี่ต้องช่วยผม ผมไม่ได้ขโมย แต่พวกมันกำลังฟอกเงิน พี่จอชดูคลิปจบถึงกับตาโต นี่มันระเบิดนิวเคลียร์ชัดๆ ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปกองสลากสะเทือนแน่ พี่จอชรีบเดินไปที่คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวพี่จะก๊อปไฟล์ลงเครื่องไว้ แล้วเราจะวางแผนปล่อยข่าวกัน แต่เอ็งต้องหลบอยู่ที่นี่ก่อน ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด ดูเหมือนจะโชคดีใช่ไหมครับ แต่สังเกตอะไรไหม พี่จอชดูร้อนรนผิดปกติไหมครับ ปกตินักข่าวเก๋าเกมต้องนิ่งและเช็คต้นทางก่อน และที่สำคัญสายตาของเขาเหลือบมองไปที่โทรศัพท์ตัวเองบ่อยมาก จำไว้เลยนะครับ สัญชาตญาณความระแวง บางทีมันก็ช่วยชีวิตเราได้ ถ้าเรารู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆ ให้เตรียมทางหนีทีไล่ไว้เลยครับ ขณะที่คุณวิทย์กำลังดื่มน้ำเพื่อดับกระหาย สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกเงา พี่จอชไม่ได้กำลังก๊อปไฟล์ แต่เขากำลังพิมพ์ข้อความในแอปแชทว่า มันมาแล้ว เตรียมทีมบุกได้เลย แก้วน้ำในมือคุณวิทย์ด้วงแตกกระจาย พี่จอชสะดุ้งหันมามอง วินาทีนั้นทั้งห้องเงียบกริบ มีแต่เสียงหัวใจที่เต้นรัว คุณวิทย์รู้แล้วว่าเขาหนีเสือปะจระเข้เข้าแล้ว พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง คุณวิทย์ตะโกนลั่น พี่จอชหน้าถอดสี ยกมือไหว้ปลกๆ วิทย์ พี่ขอโทษ พวกมันจับลูกเมียพี่ไป พี่ไม่มีทางเลือก ยังไม่ทันขาดคำ เสียงรถเบรกเอี๊ยดดังสนั่นที่หน้าตึก ตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งขึ้นบันไดมา คุณวิทย์ไม่มีเวลาโกรธแค้น เขาคว้าโทรศัพท์แล้ววิ่งไปที่ระเบียงหลังห้องทันที การถูกหักหลังเป็นเรื่องเจ็บปวดครับ แต่ในสถานการณ์เป็นตาย เราไม่มีเวลามานั่งเสียใจครับ สิ่งที่ต้องทำคือ move on ทันที บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าอำนาจเงินและอิทธิพลมืด มันเปลี่ยนคนดีให้เป็นคนร้ายได้เสมอ อย่าไว้ใจใคร 100%จนกว่าจะแน่ใจจริง ๆ ครับ ห้องอยู่ชั้น 3 ข้างล่างเป็นกองขยะและสังกะสีเก่าๆ เสียงพังประตูดังโครมเข้ามาในห้อง คุณวิทย์กลั้นใจกระโดดลงไป ร่างของเขากระแทกกับกองถุงขยะช่วยผ่อนแรง แต่ขาขวาก็พลิกจนเจ็บแปลบ เขาตะเกียกตะกายลุกขึ้นวิ่งเขยกหนีเข้าไปในความมืดของชุมชนแออัด ข้างหลังมีเสียงปืนดังปั้งปั้งไล่หลังมา แต่โชคดีที่ความมืดช่วยอำพรางตัวเขาไว้ คุณวิทย์รู้แล้วว่ากฎหมายช่วยเขาไม่ได้ สื่อหลักก็พึ่งไม่ได้ เหลือเพียงพื้นที่เดียวที่อิทธิพลมืดยังปิดปากไม่ได้ทั้งหมด นั่นคือโลกออนไลน์ เขาเดินกระเผลกไปจนถึงร้านเกมโทรมๆในซอยลึกที่เด็กวัยรุ่นกำลังนั่งเล่นเกมกันเสียงดัง เขาควักเงินก้อนสุดท้ายที่มี จ้างเด็กคนหนึ่งให้เปิดคอมพิวเตอร์ นี่คือการตัดสินใจครั้งสุดท้ายครับ การปล่อยข้อมูลลงโซเชียลมีเดียคือดาบสองคม ถ้าทำไม่เนียน ตำรวจไซเบอร์จะตามรอย IP address มาจับกุมได้ถึงที่ แต่ถ้าทำสำเร็จมันคือการจุดไฟเผารังปลวกที่ได้ผลที่สุด เทคนิคคืออย่าใช้บัญชีส่วนตัว และต้องใช้เน็ตสาธารณะที่ระบุตัวตนยากครับ คุณวิทย์จัดการอัปโหลดคลิปวิดีโอแฉการล็อกเลข พร้อมเอกสารเส้นทางการเงิน ผ่านบัญชีอวตารชื่อ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ลงในกลุ่ม Facebook ขนาดใหญ่หลายกลุ่มพร้อมกัน ทันทีที่กดปุ่มโพสต์ เขารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่เขาก็รู้ดีว่านี่คือการประกาศสงครามเต็มรูปแบบ เพียงไม่กี่นาที ยอดแชร์พุ่งทะยานหลักหมื่น คอมเมนต์ด่าทอสาปแช่งขบวนการล็อกหวยหลั่งไหลเข้ามาเหมือนเขื่อนแตก #หวยล็อกขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทันที สังคมเริ่มตั้งคำถามและกดดันไปที่หน่วยงานตรวจสอบ แผนของเขาได้ผล ไฟกำลังลามไปเผาเก้าอี้ของคนใหญ่คนโตแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ประเทศไทยตื่นตระหนกกับข่าวแฉหวยล็อก ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงออกมาแถลงข่าวหน้าตื่น ปฏิเสธกันพัลวัน แต่สำหรับเสี่ยมอ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวฉาว แต่มันคือหายนะทางการเงิน ในคฤหาสน์หรู เสี่ยมอขว้างแก้วไวน์ราคาแพงใส่ลูกน้องด้วยความเกรี้ยวกราด ไปลากตัวมันมา ถ้ามันไม่หยุดโพสต์ กูจะทำให้มันเสียใจที่เกิดมา คุณวิทย์ที่หลบซ่อนตัวอยู่ในโมเตลรายวัน นั่งดูข่าวด้วยความหวัง เขาคิดว่ากระแสสังคมจะคุ้มครองเขาได้ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลก เขากดรับสายด้วยมือสั่นเทา ดังใหญ่แล้วนะคุณวิทย์ เสียงปลายสายเย็นยะเยือก เป็นเสียงที่เขาจำได้ดี เสียงของหัวหน้าแผนก กระแสสังคมแรงดีนี่ แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ฮีโร่ในโซเชียลช่วยคุณได้แค่ในคอมเมนต์นะ แต่ในชีวิตจริง ใครจะช่วย น้องมาย ลูกสาวคุณ ฟังนะครับ นี่คือกฎเหล็กของการต่อสู้กับคนพาล พวกมันไม่สนกติกา และมักจะเล่นงานที่จุดอ่อนที่สุดของเรา การที่ครอบครัวถูกจับเป็นตัวประกัน คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะเจอ สติครับ ต้องรวบรวมสติให้มั่น อย่าเพิ่งร้องไห้หรือฟูมฟาย เพราะนั่นคือสิ่งที่มันต้องการ หัวหน้าแผนกวิดีโอคอลมา ภาพที่เห็นทำให้คุณวิทย์หัวใจแทบหยุดเต้น ลูกสาววัย 7 ขวบของเขาถูกมัดมือกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในโกดังร้าง โดยมีชายชุดดำยืนคุมอยู่ ฟังนะวิทย์ ลบโพสต์ทั้งหมด อัดคลิปขอโทษว่าคุณสร้างเรื่องเท็จ แล้วมามอบตัวซะ ไม่งั้นผมจะส่งชิ้นส่วนลูกสาวคุณไปให้ดูต่างหน้าทีละชิ้น คุณวิทย์ทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร ชัยชนะในโลกโซเชียลพังทลายลงตรงหน้า เขาชนะใจคนทั้งประเทศ แต่กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับความชั่วช้าที่จับต้องได้ เขาเหลือเวลาไม่มาก จะยอมแพ้เพื่อแลกกับชีวิตลูก หรือจะสู้ต่อเพื่อความถูกต้องโดยแลกกับความเสี่ยงที่ประเมินค่าไม่ได้
คุณวิทย์ปาดน้ำตาแล้วสูดหายใจลึก เขาตัดสินใจโทรกลับหาหัวหน้าแผนก
ผมยอมแล้ว อย่าทำลูกผม ผมจะลบโพสต์แล้วไปมอบตัว เดี๋ยวนี้ ปลายสายหัวเราะชอบใจ ดี มาเจอที่โกดังเก่าท้ายซอย มาคนเดียว ห้ามตุกติก ไม่งั้นลูกมึงตาย คุณวิทย์วางสาย แววตาที่เคยสิ้นหวังเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เขาไม่ได้จะไปเพื่อยอมแพ้ แต่เขาจะไปเพื่อแลกหมัด การเจรจากับคนร้ายที่จับตัวประกันเป็นศาสตร์ขั้นสูงครับ กฎข้อสำคัญคือซื้อเวลา และอย่าทำตามคำสั่งทั้งหมดทันที แต่เคสของคุณวิทย์เขาไม่มีอำนาจต่อรอง สิ่งเดียวที่เขามีคือความลับที่ยังเปิดเผยไม่หมด ในสถานการณ์แบบนี้การบลัฟหรือการลักไก่คืออาวุธเดียวที่คนธรรมดาพอจะใช้สู้กับปีศาจได้ครับ ก่อนออกจากห้องพักคุณวิทย์ตั้งค่าระบบ Dead Man Switch ในอีเมลของเขา เขาตั้งเวลาส่งอีเมลอัตโนมัติไว้ในอีก 2 ชั่วโมงข้างหน้า เนื้อหาในอีเมลคือ รายชื่อผู้ถือหุ้นลับของเว็บพนัน และเส้นทางการโอนเงินเข้าบัญชีนักการเมือง ซึ่งเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายที่แรงที่สุด หากเขาไม่กลับมากดยกเลิกใน 2 ชั่วโมง ข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยังสำนักข่าวต่างประเทศทันที จากนั้นเขากดปุ่มไลฟ์สดในเพจ Facebook ที่เขาสร้างขึ้น แต่ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเอง เขาถ่ายแค่คอนโซลรถและถนนหนทาง พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ผมคือวิทย์ ผมกำลังจะไปมอบตัวตามที่พวกมันขู่ ถ้าอีก1 ชั่วโมงผมเงียบหายไป หรือไลฟ์นี้ตัดจบ ให้รู้ไว้ว่าผมและลูกสาวอาจไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ฝากคนไทยช่วยทวงความยุติธรรมให้ผมด้วย ฉลาดมากครับ นี่คือการใช้ Social Sanction เป็นเกราะกำบัง การไลฟ์สดระหว่างเดินทางไปหาคนร้ายเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจทางอ้อมครับ เพราะตอนนี้คนดูหลักแสนกำลังเป็นพยาน ตำรวจพื้นที่ที่อาจจะเคยรับส่วยจะไม่กล้าเพิกเฉยอีกต่อไป เพราะสายตาคนทั้งประเทศจับจ้องอยู่ เรียกว่าเป็นการบีบให้ตำรวจต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ ยอดคนดูไลฟ์พุ่งทะยานเป็นแสนคน คอมเมนต์เดือดพล่าน รถตำรวจหลายคันเริ่มเปิดไซเรนไล่ตามสัญญาณ GPS โทรศัพท์ของเขาที่เขาจงใจเปิดไว้ คุณวิทย์กำลังลากทั้งตำรวจสื่อและประชาชนไปที่โกดังนั้นพร้อมกัน โดยที่คนร้ายยังไม่รู้ตัวว่าระเบิดเวลาลูกใหญ่กำลังเคลื่อนที่ไปหา เมื่อคุณวิทย์ขับรถไปถึงหน้าโกดังร้าง บรรยากาศเงียบสงัดจนน่ากลัว เขาลงจากรถ ชูมือขึ้นเหนือหัวตามคำสั่ง ชายฉกรรจ์สี่คนเดินออกมาค้นตัวและยึดโทรศัพท์เขาไปกระทืบทิ้งทันที ทำให้ไลฟ์สดตัดจบไปดื้อๆสร้างความแตกตื่นให้ชาวเน็ตทั่วประเทศ พวกมันลากเขาเข้าไปข้างใน ภาพที่เห็นคือลูกสาวเขานั่งร้องไห้ตัวสั่นเทา และหัวหน้าแผนกที่ยืนถือปืนแสยะยิ้มอยู่ มาช้าไปหน่อยนะ แต่ก็ยังดีที่มา หัวหน้าพูดพร้อมเล็งปืนมาที่หน้าผากคุณวิทย์ ลบโพสต์เดี๋ยวนี้ แล้วอัดคลิปแก้ข่าว คุณวิทย์จ้องตาเขม็งแล้วพูดสวนทันที ผมลบไม่ได้ เพราะผมตั้งระบบอัตโนมัติไว้แล้ว ข้อมูลชุดใหญ่ที่โยงไปถึงนายใหญ่ของคุณ จะถูกส่งให้นักข่าวต่างประเทศในอีก 20 นาที ถ้าผมตายหรือไม่ได้กดรหัสยกเลิก พวกคุณทุกคนจบเห่ ใจเด็ดมากครับ นี่คือการเดิมพันด้วยชีวิตจริง ๆ การขู่กลับในจังหวะที่ปืนจ่อหัว ต้องใช้จิตใจที่นิ่งมาก จุดนี้คนร้ายจะเริ่มลังเลครับ เพราะพวกมันกลัวนายใหญ่ยิ่งกว่ากลัวตำรวจ ความแตกแยกในหมู่คนร้ายมักจะเกิดขึ้นเมื่อผลประโยชน์เริ่มสั่นคลอนครับ หัวหน้าหน้าถอดสี มือสั่นระริก มึงขู่กูเหรอ ทันใดนั้น เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วบริเวณ แสงไฟวับวาบจากรถตำรวจนับสิบคันสาดส่องเข้ามาในโกดัง เสียงโทรโข่งดังลั่น นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว วางอาวุธแล้วมอบตัวซะ ชาวเน็ตและพลเมืองดีที่ดูไลฟ์ช่วยกันแจ้งเบาะแสจนตำรวจชุดปราบปรามพิเศษที่ไว้ใจได้มาถึงทันเวลา เกิดความโกลาหล ลูกน้องเสี่ยมอพยายามจะยิงเปิดทางหนี เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ปังปังปัง คุณวิทย์อาศัยจังหวะชุลมุนพุ่งตัวเข้าไปเอาตัวบังลูกสาวไว้ กระสุนนัดหนึ่งจากคนร้ายพลาดเป้าจากตำรวจพุ่งตรงมาที่กลางหลังของคุณวิทย์ เขาล้มลงกอดลูกสาวแน่น เลือดสีแดงฉานไหลนองพื้น แต่ในอ้อมกอดนั้นลูกสาวของเขาปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน ภาพของพ่อที่เอาตัวบังกระสุนให้ลูก ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนร้าย สัญชาตญาณความเป็นพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับ เหตุการณ์ชุลมุนแบบนี้อันตรายที่สุดคือลูกหลงครับ โชคดีที่ตำรวจชุดนี้เป็นมืออาชีพ เข้าชาร์จได้เร็วทำให้ระงับเหตุได้ก่อนจะมีการสูญเสียไปมากกว่านี้
เสียงปืนสงบลง กลิ่นคาวเลือดและควันปืนจางหายไป
หัวหน้าแผนกและลูกน้องถูกจับกุมทั้งหมด คุณวิทย์ถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมของลูกสาว พ่อจ๋า อย่าทิ้งหนู ข่าวการบุกทลายแก๊งหวยล็อกและฟอกเงิน กลายเป็นข่าวดังระดับโลก ข้อมูลที่คุณวิทย์เปิดเผยนำไปสู่การเช็คบิล เสี่ยมอ และนักการเมืองผู้อยู่เบื้องหลังอีกหลายคน 6 เดือนต่อมา คุณวิทย์รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเพราะกระสุนถูกเส้นประสาทไขสันหลัง เขาและลูกสาวได้รับสิทธิ์คุ้มครองพยาน และต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่เพื่อความปลอดภัย แม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาได้คืนมาคือ ศักดิ์ศรีและอนาคตที่สะอาดให้ลูกสาว คดีนี้จบลงแบบ bittersweet ครับ หวานอมขมกลืน คนร้ายถูกจับก็จริง แต่ตัวการใหญ่บางคนอาจจะแค่หนีไปกบดานรอวันกลับมา และฮีโร่ของเราก็ต้องแลกด้วยความพิการ นี่คือโลกแห่งความจริงครับ ความยุติธรรมมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ แต่สิ่งที่น่ายกย่องคือ ความกล้าหาญของคุณวิทย์ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับความไม่ถูกต้อง แม้ในวันที่มืดมนที่สุด เรื่องราวของเลขล็อกอาจจะเงียบหายไปพักหนึ่ง แต่ตราบใดที่ผลประโยชน์มหาศาลยังกองอยู่ตรงหน้า เชื่อเถอะครับว่าสักวันหนึ่งมันจะกลับมาในรูปแบบใหม่ อยู่ที่ว่าจะมีคนอย่างคุณวิทย์กล้าลุกขึ้นมาเปิดโปงอีกหรือเปล่า คุณล่ะครับ ถ้าเจอกับความอยุติธรรมแบบนี้ คุณจะกล้าแลกเหมือนคุณวิทย์ไหม จากคดีนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ในโลกของผลประโยชน์ แม้แต่คนในที่ทำงานเดียวกันก็อาจกลายเป็นศัตรูได้ ถ้าเรารู้ความลับของเขามากเกินไป สติและเทคโนโลยีคืออาวุธ ในวันที่ไร้ที่พึ่ง การตั้งสติและใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นประโยชน์ เช่น การไลฟ์สดหรือการสำรองข้อมูล สามารถช่วยชีวิตเราและเปิดโปงความชั่วร้ายได้ครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังคดีกับสารวัตรเดี่ยวจนจบนะครับ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ถ้าชอบคดีแนวสืบสวนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คดีหน้า สวัสดีครับ